สวัสดีครับเพื่อนๆผมทนายกริช ศรีพนมจังหวัดชัยภูมินะครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่เก้านะครับ กรกฎาคมสองห้าหกหกนะครับเวลาก็ประมาณ เที่ยงนิดๆจะบ่ายแล้วนะครับวันนี้มีอะไรน่าสนใจครับ เพื่อนๆครับ ตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ จะมี ลูกความนะครับลูกเพจ ผู้สนใจนะครับเเข้ามาทัก แล้วก็ถามผมนะครับเท่าที่ผมคำนวณได้เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเช่าซื้อรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เป็นคนค้ำค้ำประกันคนเช่าซื้อนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่เป็นผู้เช่าซื้อรถยนต์นะครับเป็นคนค้ำประกัน ให้กับคนเช่าซื้อรถยนต์ แล้วก็ส่งไม่ได้นะครับ ต้องคืนรถต้องการคืนรถนะครับต้องการที่จะ ยังไงอะ แล้วถูกฟ้องเรียกค่าส่วนต่างนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเป็นบุคคลดังต่อไปนี้นะครับ มาฟังคลิปนี้กันได้เลยนะครับเดี๋ยวผม จะเอาคำพิพากษาของจริงนะครับ ที่เกิดขึ้นจริงกับคนจริงๆกับการคืนรถจริง แล้วถูกฟ้องเรียกค่าส่วนต่างจริงๆนะครับค่าส่วนต่างเป็นล้านนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับศาลพิพากษาให้จ่ายเพียงหลักหมื่นบาทเท่านั้นนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมจะมาชี้แจงบอกเคล็ดลับบอกเงื่อนไขบอกสูตรลับในการคืนรถนะครับถ้าท่านเป็นคนที่กำลังจะตัดสินใจว่าจะคืนรถดีไหมจะคืนยังไงจะไม่ให้ถูกเรียกค่าส่วนต่าง มาถูกที่แล้วครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาความลับที่ทนายความทุกคนไม่เคยเปิดเผยเอามาบอกเพื่อนๆนะครับแต่ก่อนที่จะไปฟังนะครับอย่าลืมนะครับกดหัวใจกดติดตามให้ผมด้วยไปฟังกันเลยจ้า ปู้นี่เลยเพื่อนๆนี่เลยครับ คำพิพากษาของศาลชั้นต้นจังหวัดภูเขียวนะครับ ก็ผมเป็นทนายในคดีนี้ด้วยนะครับ นะครับ จริงๆคดีนี้พิพากษาไปตั้งแต่พฤษภาคมปีนี้นะครับล่าสุดเลยแต่ว่าผมไม่ค่อยว่างนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปแต่ว่าคดีนี้ผมเป็นทนายเจ้าของคดีเองนะครับทำให้ผมรู้ข้อเท็จจริงค่อนข้างเยอะนะครับ ล่าสุดนะครับปีพฤษภาคมสองห้าหกหกนะครับศาลจังหวัดภูเขียว นี่ครับ เห็นไหมครับเช่าซื้อค้ำประกันนะครับรถอะไรเพื่อนๆดู โตโยต้าเนี่ยครับโตโยต้าเนี่ยโตโยต้าอะไรโตโยต้ารีโวนะครับตัวท็อปเลยนะครับ ฟ้องมาเท่าไหร่ครับเพื่อนๆดู หนึ่งล้านเท่าไหร่วะหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับ นี่ฟ้องมา ฟ้องมาหนึ่งล้านนะครับ คดีนี้เช่าซื้อฟ้องมาหนึ่งล้านนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเฉพาะจุดที่น่าสนใจมาให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆจะได้เคล็ดลับในการคืนรถแน่นอนนะครับ คลิปนี้ ข้อที่จริงเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือตัวโจทย์นะครับ ไม่ใช่ตัวจำเลยนะครับ จำเลย จำเลยทั้งสองก็คือผู้เช่าซื้อกับคนค้ำนะครับ เขา เอ่อ ชำระมาเพียงหกงวดนะครับ ชำระมาเพียงหกงวด แล้วก็ผิดนัดตั้งแต่งวดที่เจ็ดนะครับ เป็นต้นมานะครับ แล้วก็ผิดนัดสามงวดติดกัน ดูนะครับเพื่อนๆ โอ้โห เข้า เข้าองค์ประกอบมาเลย ผิดนัดสามงวดติดกันนะครับ สามงวดติดกัน โจทก์ก็เลยมีหนังสือบอกเลิกสัญญาไปนะครับ บอกเลิกสัญญาเช่าซื้อไป แต่ ต่อมานะครับ โจทก์ก็ไปยึดรถ ไฟแนนซ์ก็ไปยึดรถ พอยึดรถเสร็จก็เอาไปขาย ปรากฏว่ารถล้านกว่าบาทครับเพื่อนๆ ขายได้สามแสนหก โอ้พระเจ้าช่วย โอ้ปวดหัวเลยกู ขายได้สามแสนหกนะครับ ขาดทุน เกือบเจ็ดแสนน่ะ ขาดทุนเกือบเจ็ดแสนน่ะนะครับ ขาดทุนเกือบเจ็ดแสนนะครับ แล้ว แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวตามไปครับ ทีนี้เป็น เป็นยังไงต่อครับเพื่อนๆ พอ พอผิดนัดใช่ไหม ไม่ ไม่จ่ายค่างวดเขาสามงวด เขาก็บอกเลิกสัญญาแหละ ตรงนี้ดูดีๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ถูกไฟแนนซ์บอกเลิกสัญญานะครับ ไปเอาจดหมายที่ไฟแนนซ์บอกเลิกสัญญาเอาขึ้นมาดูนะครับ เอาขึ้นมาดูให้ดีนะครับ ถ้ามีข้อความดังต่อไปนี้นะครับ ให้เตรียมตัวนะครับ ให้เตรียมตัวนะครับ นี่ก็บอกว่า สามงวดปิดกันนะครับ มีบอกกล่าวให้ชำระค้างชำระภายใน สามสิบ วันนับแต่ได้รับหนังสือฉบับนี้ นะครับ หากไม่ชำระพร้อมค่าปรับภาษีทั้งต่าง ภายใน สามสิบ วันนะครับ อะไรเนี่ย ให้ถือว่าสัญญาเลิกกันโดยทันที เอาละเพื่อนๆ จำข้อความนี้ไว้ให้ดีนะครับ เพื่อนๆครับ เมื่อกี้เห็น Golden Word ไหมครับ ประโยคทองนะครับ ประโยคทองของ Finance นะครับ พอ ผมผมสรุปให้อย่างนี้ เพื่อนๆจับจับให้ดีนะครับ สำหรับประชาชนอาจจะเข้าใจยากแต่ว่า แต่ว่าถ้าตั้งใจฟังจะเข้าใจง่ายนะครับ ก็คือประเด็นก็คือเขาบอกว่า หนึ่งผิดนัดเกินสามงวด เขาส่งจดหมายมา เขาไม่ได้บอกเลิกสัญญาทันทีนะครับ เขาบอกว่า นับแต่ได้จดหมายฉบับนี้ให้ท่านเอาค่าเช่าซื้อที่ค้างทั้งหมด พร้อมกับดอกเบี้ยค่าทวงถามทั้งหมดไปชำระภายในสามสิบวัน แสดงว่าในระหว่างเนี้ยเขายังให้โอกาสอีกสามสิบวัน ถ้าเอาเงินไปชำระสามสิบวัน ก็ถือว่ายังผ่อนต่อได้นะครับ แต่ประเด็นก็คือถ้าไม่ชำระภายในสามสิบวัน ให้ถือว่าเป็นการบอกเลิกสัญญาโดยทันที จำ wording golden word นี้ให้ดีนะครับ แต่ปรากฏว่าคดีพลิกครับเพื่อนๆดู ดูที่ผม ตีตารางช่องสีแดงๆนี้ไว้ให้ดีนะครับ แต่ปรากฏว่า ระบุโจทก์ติดตามยึดรถเช่าซื้อคืนเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกห้า ซึ่งยังไม่พ้น สามสิบ วัน จำได้ไหมครับเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเขาให้เวลาอีก สามสิบ วันเอาเงินไปจ่ายถ้าไม่จ่ายให้ถือว่าบอกเลิกสัญญา แต่ไฟแนนซ์พลาดครับ พลาดครั้งยิ่งใหญ่นะครับถือว่าพลาดมากคือยังไม่ครบกำหนด สามสิบ วันตามที่ตัวเองนะครับ <coughs> เป็นคนให้โอกาสกับผู้เช่าซื้อไว้ไปยึดรถเขามาคืนก่อน ไม่ครบ สามสิบ วันนะครับรีบไงไฟแนนซ์รีบไงรีบลวกไงรีบไม่ดูนะครับว่าตัวเองให้เวลาเขาเท่าไหร่ไปยึดรถคืนก่อนภายในกำหนด สามสิบ วันปรากฏว่าอะไรครับ ปรากฏว่า อ่า ถือว่าสัญญาเช่ายังไม่เลิกกันนะครับถือถือว่า ถือว่าสัญญาเช่ายังไม่เลิกกันการยึดรถคืนจึงถือว่าเป็นพฤติการที่คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายสมัครใจเลิกกันสัญญาโดยปริยายนะครับ เป็นการสมัครใจเลิกกันโดยปริยาย เมื่อคู่เมื่อ ดังนั้นผู้ให้เช่าซื้อจึงไม่มีสิทธิ์เรียกค่าขาดราคา อดตายแล้ว ไม่มีสิทธิ์เรียกค่าขาดราคาเลยนะครับ อ่าเพื่อนๆดู Golden Word นี้ เอาใหม่ฟังดีๆ ไฟแนนซ์ ครบสามงวดบอกเลิกสัญญา ต่อมาให้เวลาสามสิบวัน ให้ไปจ่ายซะถ้าไม่จ่ายบอกเลิกสัญญาปรากฏว่าไฟแนนซ์พลาดครับลืมไปว่าตัวเองให้เวลาสามสิบวันดันไปยึดรถเขาก่อนก่อนครบกำหนดสามสิบวันน่ะ กลายเป็นว่าพอไปยึดรถถือว่าคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายสมัครใจเลิกสัญญากันเองแล้วไฟแนนซ์เอารถไปขายประมูลขาดทุน มาเรียกค่าส่วนต่างไม่ได้ครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆมีจดหมายทวงถามนะครับไปดึงมาดูนะครับเขามี Golden Word หรือ Word ทองคำนี้หรือเปล่าไปดูนะครับ สุดท้ายเป็นไงครับเพื่อนๆดู <laughs> ผมผมผมเป็นคนถามค้าน ในคดีนั่นเองไงครับ ผมก็สงสารทนายโจทก์นะแต่ไม่รู้จะทำไงมันเป็นหน้าที่ครับก็จำเป็น ก็จำเป็นต้องต้องสู้ไปสรุปครับศาลพิพากษาฟ้องมาล้านกว่าบาทศาลพิพากษาให้จำเลยที่หนึ่งชำระ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทเพื่อนๆดูโอ้โหจากล้านเหลือหลักหมื่นครับ ถ้าจำเลยที่หนึ่งไม่ชำระให้จำเลยที่สองชำระ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทกำหนดค่าทนายให้ สามพัน โอ้ผมเป็นทนายโจทก์นี่ ผมบอกผมกรี๊ดสลบเลยนะครับฟ้องไปหนึ่งล้านนะครับศาลให้จ่ายแค่หนึ่งหมื่นนะครับ เป็นความผิดพลาดของไฟแนนซ์นะครับดันไปยึดรถเขาก่อนระยะเวลาที่กำหนดเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆตอนนี้กำลังถูกไฟแนนซ์ฟ้องนะครับ แล้วยังไม่ถึงกำหนดขึ้นศาลนะครับ รีบติดต่อหาทนายความใกล้บ้านนะครับ เอาจดหมายทวงถาม ไปปรึกษาทนายความโดยด่วนเลยครับ มิฉะนั้นถ้าท่านไม่ไปบอกเลยนะครับ คดีนี้ถ้าลูกความผมไม่มาหาผมนะครับ เขาจะต้องรับผิดหนึ่งล้านหกหมื่นบาทแน่นอน พอมาหาผมกลายเป็นว่ารับผิดแค่หมื่นเดียวนะครับ เพื่อนๆครับ กลับไปดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆโดนฟ้องอยู่ รีบไปหาทนายโดยด่วนเลย ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับฟังแล้วเจอกันจ้า บ๊ายบาย